ขอบคุณพี่หมิว พี่หมิวอารีนันท์นะคะขอบคุณพี่วันจันทร์ด้วยค่ะขอบคุณแม่ ดึงนะคะดึงเน็ต ปกติส้มไลฟ์ทุกวันค่ะ อะไรกินนะเติมพลังรวดเดียวแล้วก็นอน <laughs> พี่หมิวสวัสดีพี่หมูหมูนะคะคุณนฤมลบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนห้องนี้อบอุ่นมากนะคะสวัสดีคุณนฤมลนะคะ ทีนี้ส้มก็เลยเอ่อ หน่วงค่ะหน่วง พี่อิสระสวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ คุณนฤมลก็สวัสดีคุณครูใจใจด้วยนะคะครูใจใจก็ผ่านแล้วนะคะคุณนฤมลคุณนฤมลก็ผ่านแล้วค่ะคุณใจนุ้ยนะคะ เดี๋ยวยังไงส้มขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจให้ฟังมาฟังความรู้ค่ะส้มผ่านแล้วค่ะคุณนฤมลถึงไหนแล้วคะอ่าคุณนฤมลผ่านหรือยังคะ คุณนฤมลผ่านหรือยังคะ แม่ละเอียดสวัสดีคุณนฤมลด้วยค่ะจับมือกันนะคะจับไม้จับมือกันเลยค่ะเพราะว่าคุณนฤมลก็ผ่านแล้วนะคะ ไว้ส่งกำลังใจให้อิสระนะคะ เพื่อนยาสวัสดีครับพี่กบค่ะพี่อิสระสวัสดีครับคุณวันจันทร์นะ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนค่ะสิบห้าล้านดวงตาสวยๆเลยนะคะมีคุณณฤมลด้วยนะคะสวัสดีและยินดีต้อนรับทั้งเก้าล้านดวงตาสวยๆเลยนะคะยินดีต้อนรับค่ะวันนี้ส้มมายืนยันตัวตนนะคะ ยายแตนสวัสดีพี่วันวันจันทร์ค่ะ ห้องค่ะมีคุณณฤมลด้วยนะคะ ทักทายคุณณฤมลด้วยนะคะเพื่อนๆ พี่นุชสวัสดีน้องหมู ช่วงนี้ถ่ายฟีดไม่ค่อยเจอคุณนฤมลเลยนะคะ ค่ะ อาคุณใจสวัสดีพี่เอียดด้วยค่ะแม่ละเอียดนะคะชื่อเฟซละเมียดนะคะก็ผ่านแล้วเหมือนกันนะคะ พอติดไฟที่มันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แต่เวลาพอมาไลฟ์สดในห้องแล้วก็ ก็ไฟไม่ค่อยสวยก็เลยต้องเอาไฟไลฟ์สดมาช่วย อ่ะพี่หมูหมูเวลาผ่านแล้วค่ะติดข้อสองอยู่นะคะพี่นุชบ้านนกสวัสดีคุณนฤมลค่ะน้องเก่งก็สวัสดีรอบห้องนะคะพี่หมูหมูสวัสดีรอบอัพนะคะสวัสดีคุณนฤมลนะคะ ตอนนี้ส้มผ่าน stream แล้วนะคะแล้วก็ผ่านหลายๆเครื่องมือแล้วนะคะก็เข้ามาทักทายจับไม้จับมือกันได้เลยนะคะแม่เอียดก็สวัสดีคุณโซ่ค่ะแม่เอียดก็ ครูใจสวัสดีค่ะพี่หมูหมูนะคะ คุณนันลุงมนสวัสดียายแตนด้วยค่ะ คุณวันจันทร์นะคะพี่หมูหมูสวัสดีคุณนฤมลด้วยค่ะ พี่หมูหมูสวัสดีเพื่อนแตนจ้านะคะ พี่วันจันทร์สวัสดีค่ะหมูหมูนะคะนะคะ เอาคุณสุขสันต์สวัสดีค่ะสวัสดีคุณสุขสันต์ด้วยนะคะพอดีว่าส้มเอาครบเวลาลงไลน์แล้วนะคะเดี๋ยวส้มจะขออนุญาตนะคะ คุณนฤมลก็ผ่านแล้วนะคะทุกคนจับไม้จับมือกันได้เลยนะคะไว้ส่งกำลังใจให้กันนะคะเราจะได้ไปส่งกำลังใจให้กันนะคะวิสวัสดีครูใจค่ะมีคุณนฤมลด้วยนะคะเพื่อนๆคุณนฤมลก็ผ่าน stream แล้วนะคะ มาแล้วป้าไล่มานะคะ <laughs> เอายามายังไงเนี่ยแม่วันสองล่างเลยนะเนี่ย ค่ะ เป็นสาวโรงงานนะคะอยู่สมุทรสาครค่ะปลูกผักด้วยนะคะเป็น creator ด้วยหลายตำแหน่งมากเลยนะคะอยู่อยู่ออฟฟิศนะ นะคะน้องอ้อนะคะน้องอ้อกำลังเข้ารับชมค่ะพี่หมูหมูสวัสดีน้องเพื่อน คุณนะลืมมนก็ผ่านแล้วนะคะจับไม้จับมือทักทายกันได้เลยค่ะ พี่หมิวอารีนันท์กำลังเข้า สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนค่ะสิบห้าล้านดวงตาสวยๆเลยนะคะมีคุณณฤมลด้วยนะคะเป็นอาราเมียดนะคะก็ผ่านแล้วเหมือนกันนะคะ คุณครูใจใจกำลังเข้ารับชมนะคะครูใจก็ผ่านแล้วเหมือนกันค่ะจะได้จับไม้จับมือไว้เป็นกำลังสวัสดีครูใจค่ะมีคุณนฤมลด้วยนะคะเพื่อนๆคุณนฤมลก็ผ่าน stream แล้วนะคะ มาแล้วป้าไล่มานะคะ <laughs> เอาย่าหนุ้ยนะคะ เดี๋ยวยังไงส้มขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจให้หมูค่ะ พี่เพิ่งออกจากบ้านตู้เย็น อ๋ออ๋อพี่เพิ่งออกจากตู้เย็นเอาโทรศัพท์เข้าตู้เย็นเหรอพี่หมู พี่หมูคะ นะคะน้องอ้อนะคะน้องอ้อกำลังเข้ารับชมค่ะพี่หมูหมูสวัสดีน้องขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงสักครู่นะคะ เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายกันได้เลยนะคะยินดีต้อนรับค่ะ อะไรมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วส้มก็มาผ่านช่วงอ่า อ่ากุมภาวันที่แปดกุมภานะคะ ผ่าน stream แล้วค่ะโอ้กันนะคะ เพื่อนยาสวัสดีครับพี่เอียดนะคะ ผ่านแล้วนะคะคุณใจใจก็ผ่านแล้วนะคะ พี่หมูหมูก็ผ่านแล้วนะคะติดข้อสองอยู่นะคะ พี่หมูหมูสวัสดีเพื่อนกบค่ะพี่วันจันทร์สวัสดี ค่ะ พี่กบสวัสดีน้องยาด้วยนะคะ ได้นะคะเฮ้ยอยากเปลี่ยนไปใช้เน็ต Wi-Fi บ้านอะตอนนี้ใช้เน็ตมือถืออยู่อะถ้าเปลี่ยนเนี่ยกลัวหลุดมากเลยอะ พี่กบสวัสดีน้องส้มสวัสดีพี่กบด้วยนะคะพี่กบมีคุณนฤมลด้วยนะคะคุณนฤมลผ่านแล้วค่ะพี่กบก็ผ่านแล้วนะคะคุณนฤมลต้อนรับค่ะน้องส้มได้อะไรกินคะวันนี้ส้มกินแกงส้มค่ะแกงส้มใบมะขามอ่อนใส่ปลาดุกใส่กระเจี๊ยบเขียวนะคะ ด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือเราพยายามทำให้ครบทุกอย่างเช่นภาพนิ่งสตอรี่คลิปสั้นคลิปยาวไลฟ์สดอะค่ะให้ให้ครบทุกอย่างในวันพี่วันจันทร์สวัสดีน้องแต่นนะคะพี่หมูหมูสวัสดีน้องหมิวอารีนันค่ะ วินเทจนะคะกำลังเข้ารับชมค่ะเข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้นะคะถ้าเป็น creator หรือว่าไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไรนะคะทักทายกันนะคะเราจะได้ไปรับทั้งเก้าล้านดวงตาสวยๆเลยนะคะยินดีต้อนรับค่ะวันนี้ส้มมายืนยันตัวตนนะคะ ยายแตนสวัสดีพี่วันวันจันทร์ค่ะ พี่นุ้ยสวัสดีพี่นุชด้วยนะคะ พี่กบสวัสดีน้องยาด้วยนะคะ พี่วิทย์แวบเก่งมากเลยนะ แม่วันนะคะแม่วันกำลังเข้ารับชมอ้าแม่วันนะคะ คุณนฤมลก็ผ่านแล้วนะคะทุกคนจับไม้จับมือกันได้เลยนะคะไปส่งกำลังใจให้กันนะคะเราจะได้ไปส่งกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีและยินดีต้อนรับทั้งสิบเอ็ดล้านดวงตาสวยๆเลยค่ะ ห้องค่ะมีคุณนฤมลด้วยนะคะ ทักทายคุณนฤมลด้วยนะคะเพื่อนๆ พี่นุชสวัสดีน้องหมู พี่นุ้ยเปิดเวทีได้เลยนะคะพี่นุ้ย นุชบ้านนกนะคะน้องอ้อสวัสดีพี่ส้มสวัสดีน้องอ้อด้วยค่ะน้องอ้อก็สวัสดีรอบห้องจ้านะคะพี่นุ้ยปิยะกำลังเข้ารับชมนะคะพี่วันจันทร์สวัสดีเพื่อนยาค่ะ มีครูใจมีแม่ละเอียดนะคะมีพี่วิทย์นะคะแล้วก็มียาตาหยวกนะคะที่ผ่านแล้วนะคะมีคุณนฤมลด้วยนะคะคุณนฤมล อ่านวงนวง แสงหันไฟหาแสง <laughs> เพราะว่าห้องส้มแบบจะไม่ชอบเอาเวลานอนไม่ชอบไฟที่มันสว่างมากเกินไป ทีนี้ละเอียดค่ะยายแตนก็กำลังเข้ารับชมนะคะคุณครูใจใจสวัสดีน้องยาคนหล่อค่ะพี่วิทย์สวัสดีครับคุณยานะคะแม่ละเอียดสวัสดีน้องยาค่ะ อัญญาด้วยค่ะยินดีต้อนรับนะคะเลิกสองทุ่มอ๋อโอเคค่ะ อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งนะคะ แม่เอียดมีคุณโซ่นะคะ เพื่อนยาบอกว่าสวัสดีครับพี่วันพี่วันจันทร์นะคะ เพื่อนยาสวัสดีครับพี่วิทย์นะคะ กล้องออกเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ถ้าไลฟ์แล้วลืมปัดแอปกล้องออกให้เปิดกล้องทิ้งไว้นะร้อนเลยแป๊บเดียวนะคะหน่วงเลยอะรู้เลยอะพี่วิทย์แป๊บเก่งมากเลยนะ แม่วันนะคะแม่วันกำลังเข้ารับชมอ้าแม่วันกันนะคะ เพื่อนยาสวัสดีครับพี่เอียดนะคะ ใจใจสวัสดีน้องนุ้ยนะคะพี่วันจันทร์สวัสดีค่ะนุ้ยนะคะ